สวัสดีครับแป๋งเคลียร์บอลนะครับสำหรับเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ซิตี้กับ 115 คดีเนี่ยผมตั้งใจจะทำคลิปอธิบายตั้งแต่ช่วงประมาณ 3-4 เดือนที่แล้วแล้วล่ะก็คือตั้งแต่ช่วงที่เอเวอร์ตันเขาโดนตัดคะแนนแรกๆอ่ะแต่ประเด็นก็คือผมหาข้อมูลไม่ทันคือด้วยความที่ว่าผมทำทุกอย่างคนเดียวไงเวลามันก็เลยมีจำกัดนะครับผมมีงานประจำของผมด้วยสุดท้ายก็ได้แต่ปล่อยไปก่อนเนื้อหาที่ผมได้เรียบเรียงเอาไว้มันก็ค้างๆคาๆอยู่แบบนั้นจนมาถึงในช่วงก่อนเบรกทีมชาติที่ผ่านมาเนี่ยแหละครับที่ Nottingham Forest โดนตัดแต้มไปอีกทีมหนึ่งผมก็เลยคิดว่างั้นมันก็เป็นช่วงเวลาที่ดีเนาะงั้นผมมาหาข้อมูลเพิ่มแล้วก็ทำคลิปนี้ให้มันจบๆไปเลยดีกว่า คือต้องบอกก่อนว่าผมไม่เคยไปกล่าวหาหรือไปแซะแมนซิตี้เขาเลยนะว่าทำไมแมนซิตี้ไม่โดนบ้างทำไม 115 คดีไปถึงไหนแล้วไม่ตัดสินสักที ที่ผมไม่เคยแซะผมไม่เคยกล่าวหาอะไรเนี่ยเป็นเพราะว่าผมรู้แล้วผมก็เข้าใจอยู่บ้างแล้วครับว่าเรื่องนี้มันอาจจะใช้เวลานานกว่าเอเวอร์ตันหรือว่าฟอเรสต์อยู่แล้วดังนั้นผมก็เลยอยากเอามาแชร์ให้ฟังกันนะครับสำหรับคนที่อยากจะรู้เรื่องราวเนาะที่มาที่ไปว่าทำไม 115 คดีของแมนเชสเตอร์ซิตี้มันถึงใช้เวลาตัดสินนานกว่าคดีของเอเวอร์ตันและก็รวมถึงฟอเรสต์ด้วยยังไงก่อนที่เราจะไปรับฟังกันนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเป็นกำลังใจให้เหมือนเดิมด้วยนะครับ จริงๆแล้วเราอาจจะต้องทำความเข้าใจก่อนครับว่ากฎ Financial Fair Play เนี่ยมันเป็นกฎระเบียบของทางยูฟ่าโดยที่เขาจะให้สโมสรสโมสรหนึ่งสามารถซื้อขายจ่ายค่าเหนื่อยได้ด้วยเงินของสโมสรเองหาได้เท่าไหร่ก็ใช้เท่านั้นหรือจะพูดให้เข้าใจง่ายๆก็คือมันจะต้องไม่ใช่เงินที่มาจากเจ้าของทีมแต่สำหรับพรีเมียร์ลีกมันจะมีกฎที่แยกออกมาที่เราจะเรียกว่า PSR หรือภาษาอังกฤษนะครับ Profit and Sustainability Rules โดยที่เนื้อหาหลักๆมันแทบไม่ได้ต่างอะไรกันเลยจุดที่ต่างกันมันก็ต่างกันตรงที่ว่ายูฟ่าเขามองไปที่เรื่องของฟุตบอลมากกว่าจะเป็นการแข่งขันเพื่อถ้วยแชมป์แต่ว่าพรีเมียร์ลีกจะเป็นเรื่องของธุรกิจอันนี้ก็หวังว่าพอจะเห็นภาพกว้างๆกันนะครับ Financial Fair Play ของยูฟ่าหาได้เท่าไหร่ใช้เท่านั้นมันเน้นไปที่การแข่งขันถ้าคุณอยากเก่งขึ้นคุณก็หาเงินให้ได้เยอะขึ้นสิ แต่ว่า Profit and Sustainability Rules ของ Premier League มันคือผลกำไรและความยั่งยืนมันเน้นไปในเรื่องของการทำธุรกิจเป็นหลักดังนั้นทุกทีมจะต้องมีการแจ้งผลประกอบการกำไรขาดทุนให้กับทางพรีเมียร์ลีกได้รับทราบโดยที่ทางพรีเมียร์ลีกเขาจะมีกฎอยู่ว่าเขาจะอนุญาตให้แต่ละสโมสรขาดทุนได้ซีซั่นละไม่เกิน35ล้านปอนด์รวม3ซีซั่นแล้วห้ามเกิน105ล้านปอนด์ผมจะขอพูดถึงเอเวอร์ตันก่อนละกันนะครับคือเอเวอร์ตันเขาได้แจ้งผลประกอบการย้อนหลัง3ปีปรากฏว่าพวกเขายื่นขาดทุนแต่ประเด็นก็คือมันอยู่ที่ว่าเขายื่นขาดทุนเป็นตัวเลขที่น้อยกว่าความเป็นจริงเอเวอร์ตันเขายื่นขาดทุนไปแค่124ล้านปอนด์ซึ่งเอาจริงๆครับ124ล้านปอนด์มันก็ยังเกิน105ล้านปอนด์อยู่ดีและพอทางพรีเมียร์ลีกเขาได้เอกสารไปตรวจสอบเขาก็เห็นว่าตัวเลขมันดูแปลกๆเขาก็เลยขอตรวจสอบเพิ่มเติมปรากฏว่าเอกสารที่พรีเมียร์ลีกเขาได้มันคือเอกสารที่ถูกตกแต่งขึ้นมาเพราะว่าจริงๆแล้วเอเวอร์ตันขาดทุนไปถึง 372 ล้านปอนด์มันถือว่าเป็นตัวเลขที่เยอะมากๆครับไม่ว่าจะเป็นตัวเลข372ล้านปอนด์หรือแม้แต่ตัวเลขที่มันลดลงมาเหลือ124ล้านปอนด์ก็ตามมันหายไปเยอะมากเลยอ่ะและเรามาลองดูครับว่าเอเวอร์ตันเขาเงินไปทำอะไรทำไมถึงขาดทุนได้มากขนาดนี้ หลักๆมันก็คือค่าเหนื่อยนักเตะครับที่มันสูงถึง78ล้านปอนด์ต่อปีแล้วก็ยังมีค่าตัวนักเตะที่ซื้อเข้ามาร่วมทีมบวกกับค่าเอเจนต์นักเตะอีกที่สโมสรน่ะจะต้องเสียให้พวกเขาทุกครั้งที่มีการเซ็นสัญญาไม่ว่าจะเป็นสัญญาซื้อขายหรือการต่อสัญญากับนักเตะเก่าก็ตามและมันก็เป็นตัวเลขที่ค่อนข้างจะสูงในเมื่อมีรายจ่ายแล้วเรามาดูที่รายรับของเอเวอร์ตันกันบ้างครับว่ารายรับของเอเวอร์ตันน่ะมาจากไหนหลักๆแล้วมันก็จะเป็นการขายตั๋วสโมสรเนี่ยแหละแล้วก็รวมถึงสปอนเซอร์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นสปอนเซอร์เสื้อแข่งเสื้อซ้อมตามป้ายข้างสนามในเวลาการแข่งขันหรือแม้แต่ชื่อสนามก็ตามลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสดยิ่งคุณฟอร์มดีเล่นสนุกคุณก็ได้ถ่ายทอดสดบ่อยได้ออกทีวีบ่อยส่วนแบ่งมันก็จะมากขึ้นไปด้วยแล้วก็อาจจะรวมถึงการขายเสื้อการขายของที่ระลึกในเมกะสโตร์ของสโมสรคือไอ้เรื่องของการขายเสื้อแข่งอ่ะเราอาจจะเคยได้ยินประโยคที่ว่า ขายเสื้ออย่างเดียวก็กำไรแล้วเอาจริงๆไอ้ประโยคเนี่ยมันไม่เป็นความจริงนะครับเพราะทุกครั้งที่คุณเซ็นสัญญากับพวก Nike Adidas Umbro หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยสโมสรน่ะจะได้เงินมาก้อนหนึ่งอยู่แล้วและจากการขายเสื้อแต่ละตัวสโมสรจะได้เงินกลับมาแค่ 3% 4% 5% มันก็อาจจะมีบางทีมครับที่เป็นทีมชั้นนำระดับโลกที่สามารถต่อรองได้สูงถึง 20% แต่ว่ามันไม่ใช่กับเอเวอร์ตันอย่างเสื้อแข่งถ้าจะให้แพงเวอร์เลยตีราคาไปเลยครับ100ปอนด์คุณได้เปอร์เซ็นต์กลับมาให้แบบสูงมากๆเลยผมให้ 10% นั่นแปลว่าการขายเสื้อ1ตัวคุณจะได้เงินกลับมาแค่10ปอนด์และถ้าในปีนั้นคุณขายเสื้อได้1ล้านตัวนั่นก็แปลว่าคุณจะได้กลับมา10ล้านปอนด์เอาจริงๆครับ10ล้านปอนด์สำหรับสโมสรนะมันถือว่าน้อยมากๆมันไม่สามารถไป cover ค่าตัวหรือแม้แต่ค่าเหนื่อยของนักเตะได้เลยและถ้าคุณไม่ใช่นักเตะชื่อดังสโมสรไม่ได้มีฐานแฟนบอลในต่างประเทศที่มากเท่าไหร่โอกาสที่จะขายเสื้อได้มันก็ยิ่งน้อยลงตามไปด้วยและในปีที่โควิดระบาดหนักๆนั่นแหละครับที่ทุกอย่างมันถูก shutdown ไปหมดแฟนบอลก็เข้าสนามไม่ได้เมกะสโตร์ของสโมสรก็เปิดขายสินค้าไม่ได้อีกทีมใหญ่ๆเขาอาจจะไม่ได้เป็นอะไรเท่าไหร่เนาะเพราะว่าเขามีเงินหมุนค่อนข้างเยอะแต่ว่าเอเวอร์ตันน่ะเขาไม่ได้มีเงินมากถึงขนาดนั้นแต่ว่าพรีเมียร์ลีกเขาก็มีการผ่อนปลนให้นะครับแต่ว่าเอเวอร์ตันเขาดันยื่นหลักฐานที่เป็นเท็จไปเอาง่ายๆก็คือพยายามตกแต่งบัญชีนั่นแหละครับมันก็เลยกลายเป็นเรื่องใหญ่พรีเมียร์ลีกก็เลยตั้งคณะกรรมการพิเศษขึ้นมาตรวจสอบก่อนที่จะพบว่าบัญชีมันมีการตกแต่งจริงบวกกับขาดทุนเกิน105ล้านปอนด์ด้วยพรีเมียร์ลีกเขาก็เลยตัดไปก่อนเลย10คะแนนทันทีแต่ว่าสุดท้ายก็มีการอุทธรณ์ผ่านเนาะได้คะแนนกลับมา4คะแนนคือจริงๆต้องบอกว่าสถานการณ์ของเอเวอร์ตันน่ะพวกเขาน่าสงสารนะเพราะว่าในช่วงโควิดนะครับรายได้หลักของพวกเขาอ่ะมันมาจากการขายตั๋วและของที่ระลึกของสโมสรมันได้กลายเป็นศูนย์ไปเลยและเท่านั้นไม่พอมันดันมีสงครามรัสเซียยูเครนอีกรัฐบาลอังกฤษก็ไปคว่ำบาตรรัสเซียไม่ให้เข้ามาทำธุรกิจในประเทศมันก็เลยทำให้สปอนเซอร์หลักของเอเวอร์ตันนะครับก็คืออลิสเตอร์อุสมานอฟเขาโดนกีดกันออกจากประเทศไปคราวนี้ก็จบเลยครับทั้งสปอนเซอร์หน้าอกทีมฟุตบอลหญิงสปอนเซอร์แขนทีมฟุตบอลหญิง ป้าย scoreboard ที่สนามกูดิสันพาร์คชื่อสนามซ้อม และก็รวมถึงชื่อสนามเหย้าแห่งใหม่ที่กำลังจะสร้างเสร็จด้วย ทุกอย่างมันมาจาก connection จากบริษัทของอุสมานอฟทั้งหมดเลย และพอรัสเซียถูกคว่ำบาตรแผนการทำงานของเอเวอร์ตันทุกอย่างพังหมดเลย มันก็เลยเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เอเวอร์ตันขาดทุนอย่างต่อเนื่อง จนโดนบทลงโทษในที่สุด และผมจะขอจบเรื่องของเอเวอร์ตันไว้ที่ตรงนี้นะครับ เพื่อให้ได้เห็นภาพกันคร่าวๆเนาะ และเราจะมาต่อที่เรื่องของแมนเชสเตอร์ซิตี้กันบ้างครับ ซึ่งว่ากันตามตรงแล้วอ่ะกรณีของแมนเชสเตอร์ซิตี้แล้วก็อาจจะรวมถึงเชลซีด้วย มันมีความซับซ้อนกว่านั้นเยอะมาก คือในกรณีของเอเวอร์ตันกับฟอเรสอ่ะมันเป็นเรื่องของการใช้เงินเกินกำลัง คือมันก็ตรงตัวครับ คุณใช้เยอะกว่าที่คุณหาได้ คุณก็ต้องโดนลงโทษ ก็ตัดคะแนนจบๆไป แต่ว่าสำหรับแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ย 115 คดี มันถูกแบ่งออกมาเป็นความผิดพลาดในเรื่องการแจ้งข้อมูลที่ถูกต้อง ตั้งแต่ฤดูกาล 2009-2010 จนถึง 2017-2018 จำนวน 54 คดี ความผิดพลาดในการจัดทำรายงานการเงินสำหรับค่าเหนื่อยของผู้เล่นและผู้จัดการทีม ตั้งแต่ฤดูกาล 2009-2010 จนถึง 2017-2018 จำนวน 14 คดี ไม่ปฏิบัติตามกฎ Financial Fair Play ของยูฟ่าอีก 5 คดี ไม่ปฏิบัติตามกฎ Profit and Sustainability Rule ของพรีเมียร์ลีกอีก 7 คดี และหัวข้อสุดท้ายก็คือไม่ให้ความร่วมมือในการสืบสวนอีก 35 คดี เราจะเห็นได้ว่ามันมีการถูกกล่าวหาตั้งหลายฤดูกาลครับ 2009 ถึง 2018 ก็ 9 ปี 10 ปีอ่ะ คือเราต้องให้ความเป็นธรรมกับแมนซิตี้ด้วยแหละ เพราะคดีที่มันมากถึง 115 คดีครับ ถ้าเราคาดหวังว่าเขาจะตัดสินให้จบภายใน 2 เดือนเนี่ย มันก็แอบตลกไปนิดหน่อยเนาะ เพราะอย่างเอเวอร์ตันอ่ะแค่คดีเดียว เขายังใช้เวลาตัดสินตั้ง 3 เดือน 4 เดือนเลย ดังนั้นไอ้ 115 คดีอ่ะ มันไม่ได้หมายความว่าคุณจะต้องจบหลังเอเวอร์ตันทันที หรือว่าแบบเอ้ย ผ่านมา 3 เดือนแล้วทำไมไม่จบสักที มันเป็นไปไม่ได้ เพราะว่ายิ่งคดีเยอะ การรวบรวมหลักฐานมันก็ยิ่งเยอะตามไปด้วย และมันก็ต้องมีความละเอียดรอบคอบมากขึ้นด้วยครับ ถ้าเกิดสุ่ม 4 สุ่ม 5 ตัดสินไป แล้วบอกว่าผิด สุดท้ายมันไม่ผิด หรือบอกว่าไม่ผิดแต่สุดท้ายผิดเนี่ย แบบนี้มันไม่มีใครโอเคครับ 115 คดี โอเคมันอาจจะผิดสัก 50 60 70 คดีอะไรก็ว่าไปเนาะ และที่เหลือไม่ผิด บทลงโทษมันก็จะหนักเบาไม่เท่ากันแหละ และที่ผมบอกว่ามันซับซ้อนเนี่ยมันซับซ้อนยังไง ก็คือมันไม่ใช่เรื่องของสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้แค่ทีมเดียว คือมันเป็นการจ่ายเงินเข้าบริษัทอื่นเข้าสโมสรอื่น เพื่อเป็นการปกปิดรายได้ที่แท้จริงด้วย ยกตัวอย่างนะครับ อย่างโรเบโตมันชินีในตอนที่เขาเป็นผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้เขามีการเซ็นสัญญากับแมนซิตี้ทั้งหมด 2 ฉบับ ฉบับแรกอ่ะ ในสัญญาเขาเขียนว่ามันชินีจะได้รับเงิน 1.45 ล้านปอนด์ต่อปี และพอเขาต่อสัญญาฉบับที่ 2 เขาได้รับเงินมากขึ้นครับ จาก 1.45 กลายเป็น 1.5 ล้านปอนด์ต่อปี ซึ่งโอเค มันเพิ่มขึ้นนิดเดียว แต่ความจริงแล้วอ่ะ เขาได้มากขึ้นกว่านั้นเยอะเลย แต่ว่าส่วนที่เหลือมันเป็นการจ่ายเงินที่ เอายังไงดี เอาเป็นว่ามันใต้โต๊ะแล้วกัน คือถ้าจะให้ลงรายละเอียดอ่ะ มันจะยาวเกินไปเนาะ หรือเอาคร่าวๆแบบสั้นๆเลยก็คือท่านชีคเขาใช้บริษัทอีกบริษัทหนึ่งของเขาอ่ะไปว่าจ้างโรเบโตมันชินีให้มาเป็นที่ปรึกษาด้านฟุตบอล โดยจะมีการจ่ายเงินให้ 1.75 ล้านปอนด์ และในสัญญาระบุว่าทำงานเพียงแค่ปีละ 4 วัน นั่นก็แปลว่าจริงๆแล้วอ่ะมันชินีเขาได้เงินถึง 3 ล้านปอนด์ต่อปี แต่ว่าในสัญญาที่ยื่นให้กับพรีเมียร์ลีกอ่ะมันแค่ 1.5 ล้านปอนด์ต่อปี และความวุ่นวายมันก็อยู่ที่ว่าในเมื่อมันมีบริษัทอื่น มันมีสโมสรอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย คราวนี้ครับเอกสารมันไม่ได้มาจากแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่เดียวแล้ว มันต้องรวบรวมเอกสารหลายที่โยงกันเป็นใยแมงมุมเลยครับ ดังนั้นก็พอจะเห็นภาพกันไหมว่าทำไมมันถึงช้ากว่ามาก และคิดดูสิ 115 คดี มันจะวุ่นวายมากขนาดไหน มีบริษัทกี่สิบบริษัท มีสโมสรกี่สิบสโมสร คือแค่คิดแม่งก็ปวดหัวแล้วครับ แต่ว่าพรีเมียร์ลีกเขาก็มีกรอบเวลามาให้ไง ว่ามี deadline การยื่นเอกสารนะ ถ้าคุณยื่นไม่ทัน deadline วันนี้วันนี้วันนี้ ก็ถือว่าจบไปเนาะ ซึ่งไอ้ deadline นั่นน่ะมันก็ผ่านไปแล้ว ตอนนี้มันอยู่ในช่วงของการพิจารณาคดีแล้วครับ และคาดว่าจะมีคำตัดสินออกมาในช่วงซัมเมอร์ปี 2025 คือถ้าถามว่ามันมีโอกาสที่คำตัดสินจะออกมาเร็วกว่าซัมเมอร์ปี 2025 ไหม ก็ต้องตอบว่ามีโอกาส แต่ถ้าถามว่ามีโอกาสช้ากว่าซัมเมอร์ปี 2025 ไหม ก็ต้องตอบอีกว่ามีโอกาสเหมือนกัน คืออย่าลืมนะครับว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้เขาสามารถยื่นอุทธรณ์ได้นะ แต่ว่าในรอบนี้พวกเขาจะไม่สามารถเอาคำตัดสินไปยื่นอุทธรณ์ต่อศาลอนุญาโตตุลาการกีฬาหรือ CAS ได้เหมือนตอนที่เขาถูกยูฟ่าตัดสินอีกแล้วนะครับ ถ้าคุณอยากจะยื่นอุทธรณ์คุณก็ต้องยื่นอุทธรณ์กับทางพรีเมียร์ลีก ยื่นเอกสารหลักฐานเพิ่มเติมอะไรก็แล้วแต่ และเดี๋ยวทางพรีเมียร์ลีกเขาจะตัดสินใหม่อีกครั้งหนึ่ง คือผมก็เข้าใจแหละครับว่าแฟนบอลคู่แข่งทั้งลิเวอร์พูลอาร์เซนอลก็อยากที่จะให้แมนซิตี้โดนตัดแต้มมันตอนนี้เลย เพื่อความหวังในการเป็นแชมป์ที่มากขึ้นเนาะ คือผมก็เข้าใจแหละ แต่ว่าอยากให้คิดมุมกลับเนาะ ถ้ามันเกิดขึ้นกับทีมตัวเองบ้างล่ะ เราโดนแจ้งข้อกล่าวหา และเราบอกว่า เฮ้ย เราไม่ผิดนะ เราจะยื่นหลักฐานเพิ่มเติม และจะมาบอกว่า เฮ้ย ถ้างั้นก็ตัดแต้มไปก่อนสิ ผิดแล้วเดี๋ยวเราค่อยขอโทษ เหมือนแบบ VAR ตัดสินไปก่อนเดี๋ยวโปเกมอนก็มาขอโทษย้อนหลังเอง แบบนี้มันไม่ได้ไง คือคดีนี้เป็นคดีใหญ่ครับ ทั่วโลกจับตามอง ผมว่าเขายิ่งต้องละเอียด ก็จะประมาณนี้นะ หวังว่าทุกคนจะเข้าใจกันมากขึ้นนะครับ ว่าทำไม 115 คดีของ Manchester City มันถึงใช้เวลาในการตัดสินที่นานกว่า และพอฟังจบแล้วนะ เหมือนเดิมเลยนะครับ ยังไงช่วยกดไลค์ กดแชร์ไปให้เพื่อนๆที่ยังไม่เข้าใจฟังกันด้วยนะ และยังไงก็ช่วยกดติดตามช่องเป็นกำลังใจกันให้เหมือนเดิมด้วยนะครับ และเดี๋ยวยังไงเราเจอกันใหม่อีกทีคลิปหน้านะ สวัสดีครับ